สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่ชอบเรื่องเล่าลึกลับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ไขปริศนาหลอน อย่างที่เมื่อวานผมได้เล่าเรื่องของอนงค์ในตอนที่3เสียงกระซิบในเงา ในวันนี้ผมอยากให้ทุกท่านได้มาฟังเรื่องราวที่ลึกลับและน่าเศร้าของอนงค์กันต่อ ในตอนที่ 4 ใต้หน้ากาก Hunt for Vichai เสียงของนบดังขึ้น ทุ้มและหนักแน่นเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ถ้าสิ่งนั้นมันถูกเปิดเผย เขาจะไม่มีที่หนีแล้ว เราจะต้องทำให้ทุกคนได้รับรู้ ที่บ้านพักชั่วคราวในตอนเย็นวันหนึ่ง ผนังห้องเล็กๆถูกแปะทับด้วยแผนที่คลินิก ภาพถ่ายเก่า และเส้นโยงใยข้อมูลที่ได้จากไฟเสียง บนโต๊ะกลางห้องมีเพียงโคมไฟดวงเดียวส่องสว่างใบหน้าเคร่งเครียดของทุกคน นบ อนงค์ ป้าใหม่ และลมที่เพิ่งกลับมาร่วมทีม วิชัยจัดงานกาล่าดินเนอร์ที่คลินิกคืนนี้ นบชี้ไปที่แผนผัง เป็นโอกาสเดียวที่เราจะเข้าถึงเซิร์ฟเวอร์สำรองได้ ลม นักข่าวไฟแรง พยักหน้าจ้องหน้าจอแล็ปท็อป ผมจะปล่อยสตรีมสั้นๆ แค่ 20 วินาที เป็นคลิปเสียงที่คุณอนงค์จำได้ สิ่งนั้นน่าจะพอให้พวกมันแตกตื่นและเปิดเผยตัวเองออกมาเอง โอเค ฉันจะคุมอยู่ข้างนอก คอยดูทางหนีทีไล่ ป้าใหม่พูดเสียงเรียบ แต่มือที่กำวิทยุสื่อสารแน่น บ่งบอกว่าเธอพร้อมเต็มที่ นบกับอนงค์เข้าทางหลัง เราต้องการไฟล์เหล่านั้น อนงค์นั่งนิ่ง ดวงตาเหม่อมองภาพคลินิกบนผนัง ความทรงจำที่ขาดห่วงยังคงตามหลอกหลอนเธอราวกับเงา ทันใดนั้น โทรศัพท์สำรองบนโต๊ะก็สั่นขึ้น ข้อความเดียวปรากฏบนหน้าจอจากเบอร์ปริศนาเบอร์เดิม อย่าเผยแพร่ ทุกคนเงียบกริบ ความหวาดระแวงฉายชัดในแววตา ใครคือคนที่กำลังเตือนพวกเขา ศัตรูหรือมิตรที่มองไม่เห็น ที่ด้านหลังคลินิก ในคืนนั้น นบกับอนงค์ซ่อนตัวในเงามืดของตรอกแคบๆ ที่ทอดสู่ประตูหลังของคลินิก คลินิกที่ด้านหน้าดูทันสมัย แต่โครงสร้างเก่าด้านหลังกลับแฝงบรรยากาศน่าขนลุก
ระบบรักษาความปลอดภัยดีกว่าที่คิด นบกระซิบพลางใช้กล้องส่องทางไกลขนาดเล็กสำรวจ เซ็นเซอร์อินฟราเรด กล้องวงจรปิดซ่อนตามมุมอับ เป็นระบบพรีเมียม แต่เป็นรุ่นเก่า อนงค์กอดตัวเองแน่น รู้สึกชาหวาบไปทั้งสันหลัง เหมือนมีคนจ้องมอง ในจังหวะที่แสงจันทร์สาดกระทบหน้าต่างชั้นบนวูบหนึ่ง นบเห็นเงาสะท้อนของใบหน้าใครบางคน คนที่พวกเขาไม่คาดคิดว่าจะอยู่ที่นี่ ยังไม่ทันได้ประมวลผล เสียงฝีเท้าเบาๆ ก็ดังขึ้นจากสุดทางของตรอก ชายในเสื้อฮู้ดคนเดิมที่เคยทิ้งเทปไว้ปรากฏตัวขึ้น เขาคือ ผู้ฟัง ผมมีทางเข้า เขาพูดเสียงแหบพร่า รหัสผ่านประตูหลัง แต่ต้องแลกกัน นบจ้องหน้าชายลึกลับอย่างไม่ไว้ใจ แลกกับอะไร กับข้อมูลทั้งหมดที่คุณมี เมื่อคุณได้สิ่งที่ต้องการ
ในจังหวะที่ชายคนนั้นกำลังอธิบาย หางตาของนบเหลือบไปเห็นเงาอีกร่างหนึ่งขยับไหวอยู่บนดาดฟ้าตึกฝั่งตรงข้าม ชายลึกลับคนนี้ไม่ได้มาคนเดียว เขาอาจเป็นเหยื่อล่อ ติ้ง เสียงข้อความเข้าที่โทรศัพท์ของนบ จากเบอร์เดิม อย่าไปที่นั่น หัวใจของนบเต้นรัว เขากำลังเดินเข้าสู่กับดักใช่ไหม แต่ถ้าถอยตอนนี้ทุกอย่างที่ทำมาก็จะสูญเปล่า เขาตัดสินใจเสี่ยง
ที่ใต้ดินของคลินิก ทางเดินใต้ดินสะอาดผิดปกติ แต่กลิ่นยาฆ่าเชื้อจางๆ และอุปกรณ์การแพทย์เก่าที่ถูกคลุมผ้าไว้ข้างทาง สร้างบรรยากาศชวนขนลุก ทันทีที่เท้าของอนงค์แตะพื้นที่เย็นเฉียบ ภาพก็แวบเข้ามาในหัว เด็กผู้หญิงในชุดสีขาว วิ่งไปตามทางเดินนี้ เสียงหัวเราะที่ไร้เดียงสา กลายเป็นเสียงร้องไห้ อนงค์ เสียงของนบดึงเธอกลับมา ไหวไหม เธอพยักหน้าช้าๆ แต่ร่างกายสั่นเทา พอเขามาถึงห้องเซิร์ฟเวอร์ นบเริ่มลงมือเจาะระบบตู้เซฟดิจิตอลทันที หน้าจอแสดงผลการถอดรหัสที่ค่อยๆ คืบหน้าช้าๆ
ที่อยู่ในรถตู้ที่จอดห่างออกไป เตรียมไฟล์วิดีโอพร้อมสตรีม อีก1 นาทีจะเริ่ม ป้าใหม่พูดผ่านราถีวิทยุสื่อสาร คนของมันขยับแล้วกำลังมุ่งหน้าไปที่ชั้นใต้ดิน บนหน้าจอของนบตัวเลขรหัสสีเขียวปรากฏขึ้น Access granted แต่ในวินาทีเดียวกัน พรึบ ไฟทั้งชั้นใต้ดินกระชากและดับลง ก่อนจะติดขึ้นใหม่ เป็นไฟฉุกเฉินสีแดงสลัว กล้องวงจรปิดตัวหนึ่งที่เคยหันไปทางอื่น บัดนี้หันมาจับจ้องที่พวกเขาโดยตรง ตึก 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 เสียงฝีเท้าหนักๆหลายคู่ ดังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว เสียงสัญญาณเตือนภัยดังลั่นไปทั่วอาคาร นบคว้าแขนอนงค์และวิ่งทันที พวกเขาทะลุเข้าไปในห้องทดลองเก่า ที่เต็มไปด้วยแฟ้มเอกสารการทดลองนับร้อยแฟ้ม บนแฟ้มหนึ่งมีชื่อเขียนว่า โครงการอนงค์ เงาร่างสูงหลายร่าง เคลื่อนไหวอยู่นอกประตูห้อง พวกมันตามติดไม่ลดละ บนโถงทางเดิน ป้าใหม่กระแทกถังโลหะขนาดใหญ่ขวางทาง ชะลอพวกมันไว้ได้ชั่วครู่ เกิดการปะทะกันเล็กน้อย ในรถตู้ ลมสบถออกมา สัญญาณโดนกวน มีคนพยายามแฮ็กเข้ามา เขากดปุ่ม Enter ตัดสินใจปล่อยสตรีมออกไป แต่สิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอสาธารณะ กลับไม่ใช่สิ่งที่เขาเตรียมเอาไว้ สตรีมถูกไฮแจ็ค
ภาพที่คนทั้งประเทศเห็น คือ footage ที่ถูกตัดต่ออย่างมืออาชีพ เป็นภาพของอนงค์ในสภาพสับสน พร้อมข้อความกล่าวหาว่า เธอเป็นผู้ป่วยทางจิต ที่สร้างเรื่องขึ้นเพื่อทำลายชื่อเสียงของนายแพทย์ผู้ทรงเกียรติ คอมเมนต์จากผู้ชมออนไลน์เริ่มไหลบ่าเข้ามา ส่วนใหญ่เชื่อในสิ่งที่เห็น ในเวลาไม่ถึงนาที วิชัยพลิกเกมได้อย่างเหนือชั้น นบเห็นภาพนั้นจากจอทีวีในห้องทดลองพอดิบพอดี ทันใดนั้นภาพก็ตัดไปที่ใบหน้าชายสูงวัย คนที่ดูใจดีและน่าเชื่อถือ วิชัย เขากล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งแต่ทรงพลัง ความจำบางอย่างต้องถูกปกป้องไว้เพื่อส่วนรวม ประตูห้องทดลองถูกพังเข้ามา พวกเขาถูกล้อมหมดแล้ว นบพาอนงค์หนีไป ป้าใหม่ตะโกนมาจากข้างนอก แต่ในความโกลาหลนั่นเอง มือปริศนาคู่หนึ่งก็ยื่นออกมาจากเงามืด คว้าตัวอนงค์ไว้ นบ เธอกรีดร้องเสียงหลง ภาพสุดท้ายที่นบเห็น คือแววตาตื่นตระหนกของอนงค์ที่ถูกลากหายเข้าไปในความมืด เธอตะโกนสุดเสียงเป็นคำพูดสุดท้าย อย่าให้ชื่อนี้หายไป ป้าใหม่ลากตัวนบที่กำลังช็อกออกมาจากที่นั่นได้ทันเวลา แต่มันสายเกินไปแล้ว ไลฟ์สตรีมที่เผยแพร่ไปทั่วประเทศ บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ และโทรศัพท์มือถือของผู้คนนับล้าน ภาพสตรีมสด จบลงด้วยภาพนิ่งของอนงค์ที่ถูกจัดฉากให้ดูเหมือนผู้หญิงที่ไม่น่าเชื่อถือ แต่แล้ว หน้าจอก็กระพริบอย่างรุนแรง ฟุบเฟรมภาพสั้นๆ ที่ไม่ควรมีใครได้เห็นแทรกเข้ามา เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในคลินิก ใบหน้าของชายคนหนึ่งปรากฏขึ้นเต็มจอ วิชัย เขายิ้มอย่างเยือกเย็นที่มุมปาก แล้วเสียงของเขาก็ดังก้องออกมาจากลำโพงทั่วประเทศ ชัดเจนและมีอำนาจ จงจำชื่อผมให้ดี วิชัย